คุณผู้ชมคะเรื่องหนึ่งที่มีการพูดคุยกันว่านอกเหนือจากเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 ของทางพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยการที่จะเสนอกฎหมายเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในด้านความมั่นคงก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยหรือไม่ที่ทำให้ก้าวไกลอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะตอนนี้เรื่องของการเสนอร่างกฎหมายยุบกอ.รมน.เข้าสู่กระบวนการสภาของสสพรรคก้าวไกลแล้วนะคะพร้อมเสนอที่จะตั้งกรรมาธิการวิสามัญว่าด้วยเรื่องของการสร้างสันติภาพซึ่งก็มีความเห็นจากนักวิชาการที่ยะลาเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกค่ะที่จะยุบหน่วยงานก็ต้องชี้แจงสาเหตุที่จะต้องยุบที่จะต้องแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของการริดรอนสิทธิ์และการใช้จ่ายงบประมาณค่ะ
ของการยกเลิกหรือยุบหรือแก้ไข
ผู้ช่วยศาสตราจารย์
จะต้อง
นินุสรามินทราศักดิ์นักวิชาการคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาก็กล่าวถึงการยื่นเสนอร่างพรบ
เจรจากันนะครับพูดคุยกัน วันนี้ก็เป็นกิจกรรมปกติที่เราดูทั่วประเทศนะครับ
ยกเลิกกอ.รมน.
คือการเปิดเวทีรับฟัง
ของสสก้าวไกล สู่กระบวนการสภาและการเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญว่าด้วยเรื่องการสร้างสันติภาพว่าการเสนอให้ยุบหน่วยงานไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะต้องชี้ให้เห็นถึงความสำคัญจำเป็นส่วนตัวมองว่าการทำหน้าที่
แลกเปลี่ยน
ต้องมองการทำหน้าที่ของกอ.รมน.ในแต่ละเรื่องค่ะ
ที่มันไม่ประสบความสำเร็จหรือต้องแก้ไขหรืออย่างเช่นในเรื่องของการที่ใช้งบประมาณทำยังไงให้เกิดการตรวจสอบได้นะคะหรือในเรื่องของการที่ลิดรอนสิทธิของประชาชนในพื้นที่ เป็นไปได้ไหมว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์นอกเหนือทำให้เกิดประชาชนเนี่ยเกิดความเหลื่อมล้ำในพื้นที่ตรงนี้อะค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นินุสรายังบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาก็มีบางเรื่องที่กอ.รมน.ช่วยเหลือและประสบความสำเร็จอย่างเช่นปัญหายาเสพติดในพื้นที่ส่วนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้จะต้องมองหน้าที่การทำงานให้เต็มรูปแบบเพื่อเกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดไม่ใช่แค่การวางโครงสร้างแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทในการแก้ไขปัญหาได้จริงค่ะ